นี่คือปายลูกท่านประธาน
อ๋อลูก
แล้วก็ลกลากก็สมุทรปราการนี่เอง
โอ้
ญาติผู้ใหญ่เส้นถนนศรีนครินทร์ ระดับหมื่นล้านครับ แล้วถ้าปายเนี่ยนะฮะ เลิกจากการเป็นศิลปิน คุณพ่อ เตรียมจะเปิดโรงงานเบเกอรี่ให้ทำ
ไลฟ์พี่แปงนะคะ
ขอบคุณครับโอ้ไลฟ์พี่แบงค์
ใช่เนี่ยไลฟ์พี่แปงอ่ะสวัสดีครับ
ไลฟ์พี่แบงค์ดื้อมากครับ
ดื้อมากครับ
เด็กดีเป็นเด็กดี ขอบคุณครับ
อันนี้ไลฟ์พี่แปงถ้าดับก็คือดับนะคะ
ขอบคุณค่ะเจมี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เสียเสีย
เดี๋ยวรอให้เติมกัน
ใคร
เจอไหน
ใครมารับ
สวัสดีครับมีน้ำมารับครับ
สวัสดีครับ อ๋อไปถ่ายรูปหน่อยค่ะ
น้ำมาแล้วผมจะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
สวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลย เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนเด็กสวัสดี
สวัสดีครับ
นะ
อันนี้ของเสริม
ของเติม ของเติม เรารถเติมอยู่ไหนลูก ไปจะเดินไปไหนทางออกทางนู้น ทางออก
สวัสดีครับสวัสดีครับ หาสิบหาบีข้างกูเนี่ยแหละ
คือนั่งไกลแท้อะ เขาคือใจลายน้ำเฮาเด้อเฮ้ย
เออ
นี่เขามาสาวอ่ะ
เขาใจไหลแต่
เออเออใจลายแห้ง
ใบขับขี่หมดอายุไม่ได้แล้วครับผมว่า
บัตรประชาชนจะอนุโลมเอาถ้ากูมีบัตรประชาชนกูก็ว่าไปกับขี่มา
เออ
ไปแม่มึงเขาแห่ผู้เฒ่าเขาก่อน
ของแท้
ไม่เขาให้คนสูงอายุ กูอะบอกมึงไป
เมื่อกี้ถ้าตอนแถวเลย
กูขอโทษ
จริงจริงเหรอ
กูไม่ได้ตั้งใจ
เงาเขาเสียนมาเนี่ยมาเขาวะ
บัวบัวเขาบนหินหรอ
เออ
สวัสดีค่ะพี่พี่จ้า
บัตรลืมอยู่บ้านครับในกระเป๋าพยายาม เป็นกระเป๋าใหม่
โอ้เก็บไปซื้อแคบหมูซะพี่มันมันมาแบ่งเคิง ไปได้ดิไปบ่ เขาไปกวนนี่เขานั่งแบบเลิก